สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งแบบลิงลิงฉบับงบน้อย โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆว่างบน้อยก็เล่นได้ ลิงก็เล่นดี แต่ต้องบอกก่อน คลิปนี้ไม่ใช่ full guide นะครับ หากใครต้องการข้อมูลแบบละเอียด คลิปของผมอาจจะไม่ตอบโจทย์ โดยคลิปนี้จะเป็นตัวละครจากเกม Honkai Star Rail Phainon ครับ สำหรับรีลิกผมได้นำเซต Wave Strider เซตนี้หากผู้สวมใส่เป็นเป้าหมาย skill ของเพื่อนร่วมทีม จะทำให้ได้รับ stack ที่จะทำให้หลังจากใช้ท่าไม้ตายจะได้รับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ซึ่ง Phainon เป็นตัวละครที่ต้องการ buff จากเพื่อนร่วมทีมในการเล่นอยู่แล้ว ฉะนั้นเซตนี้เลยตรงสายที่สุด ส่วนจักรวาลประดับผมแนะนำเซตอาคาเดีย เซตนี้จะทำให้ผู้สวมใส่และ Memo Spike ทำ damage แรงขึ้นตามจำนวนของคนในทีมที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ซึ่ง Phainon หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายจะทำให้ทั้งทีมเหลือเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้น นั่นเลยทำให้ได้รับ buff สูงสุดนั่นเอง ฉะนั้นเซตนี้เลยเหมาะมากครับสำหรับออฟหลักเสื้อไม่ cri rate ก็ cri damage ครับรองเท้าไม่ speed ก็ เอ ที เค ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอา Phainon ไปเล่นแบบไหน ต่อมาคือลูกแก้วเป็นโบนัสกายภาพ และสร้อยเป็น เอ ที เค ครับสำหรับ Lightcone หากไม่มีประจำตัวก็สามารถใช้ On the Floor ที่ได้จาก Herta Shop ได้ อันนี้โอเคเลยครับ หรือจะเป็น Something Irreplaceable ที่เป็นหน้าคาร่าก็ได้ครับ ถือว่าไม่ได้แย่เลย การอัพ skill ให้อัพพรสวรรค์ไปพร้อมกับ skill ต่อสู้ ต่อมาก็อัพท่าไม้ตาย สุดท้ายก็อัพโจมตีปกติทีหลังสำหรับวิธีการเล่น key หลักๆของ Phainon ก็คือจะได้เล่นก็ต่อเมื่อหลังจากกดใช้ท่าไม้ตายเพื่อใช้ในการแปลงร่างครับซึ่งพลังงานของ Phainon จะมาในรูปแบบของการเก็บ stack คล้ายๆกับของอาชิรอนและของเฟเซียว โดยวิธีการเพิ่ม stack จะมีหลักๆอยู่ ห้า วิธี คือ หนึ่ง การใช้ skill ต่อสู้ อันนี้จะได้สอง stack สอง การได้รับ buff จากเพื่อนร่วมทีม จะได้รับหนึ่ง stack ต่อหนึ่ง buff ซึ่งอันนี้จะเป็น buff เดี่ยวหรือ buff หมู่ก็ได้นะครับ สามารถเพิ่ม stack ของ Phainon ได้เหมือนกัน และ สาม การที่ Phainon โดนโจมตี โดยเป็นหนึ่ง stack ต่อหนึ่งครั้งที่โดนโจมตีนั่นเอง สี่ การได้รับพลังงาน อันนี้จะได้รับหนึ่ง stack และ ห้า การเข้าต่อสู้จะได้หนึ่ง stack และหลังจากออกจากโหมดท่าไม้ตายก็จะได้รับมาเลยสาม stack ทันที ต่อมาขอข้ามไปพูดถึงท่าไม้ตายเลยนะครับ ท่าไม้ตายของ Phainon จะเป็นการแปลงร่างเข้าสู่โหมดร่างทอง ซึ่งโหมดนี้ Phainon จะทำการเอาเพื่อนร่วมทีมออกจากสนามทั้งหมด แล้วเหลือเพียงแค่พี่เขาคนเดียว พร้อมกับได้รับ turn พิเศษมา แปด turn และ skill ทั้งหมดของ Phainon จะถูกเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งที่ skill จะต่างจากร่างปกติด้วย โดยผมขอเริ่มที่โจมตีปกติก่อน อันนี้จะเป็นการโจมตี สาม เป้า พร้อมกับได้รับ stack ที่ชื่อว่าทลายมาสอง stack ครับ ต่อมาคือ skill หนึ่ง Phainon จะเข้าสู่สถานะที่มีชื่อว่าเพลิงทันวิญญาณ และจะได้รับ stack ทลายตามจำนวนมอนที่อยู่ในสนามพร้อมกับเร่ง action มอนทั้งหมด เมื่อ Phainon อยู่ในสถานะนี้จะโดน damage ลดลง และถ้าหากมอนโจมตีใส่ Phainon เราก็จะได้รับ stack ของเพลิงทันวิญญาณมาหนึ่ง stack ต่อจำนวนครั้งที่มอนโจมตี ง่ายๆก็คือโดนตีหนึ่งครั้งก็ได้รับหนึ่ง stack นั่นแหละ โดยหลังจากที่มอนทั้งสนาม action เสร็จแล้ว Phainon จะทำการโจมตีสวนกลับทันที พร้อมกับลบจำนวน stack ของเพลิงทันวิญญาณออกทั้งหมด ซึ่ง damage การโจมตีสวนกลับจะอิงจากจำนวน stack ที่มีอยู่ก่อนหน้านั่นเอง ต่อมาก็คือ skill สอง อันนี้นับว่าเป็นท่าใหญ่ของ Phainon เลย ซึ่ง skill นี้เราจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี stack ทลายมากกว่าหรือเท่ากับสี่ stack ซึ่งวิธีการเก็บ stack ก็มาจากโจมตีปกติและ skill หนึ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ โดย skill นี้ Phainon จะทำการเล่นอุกกาบาตมาทำ damage หมู่ใส่มอน หลังจากที่เล่นจนครบ แปด turn Phainon จะทำ damage ครั้งสุดท้ายใส่มอนทั้งสนาม จากนั้นก็กลับมายังร่างปกติ แล้ววนเก็บท่าไม้ตายใหม่เพื่อแปลงร่างแล้วเล่นต่อ วิธีการเล่น Phainon แบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ การจัดทีมต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดทีมนั้นไม่มีตายตัว ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตามความพอใจและความเหมาะสมของแต่ละคนได้เลย โดยทีมของ Phainon หลักๆจะแบ่งออกเป็น สองรูปแบบ คือทีมทั่วไป และทีม All In โดยทั้งสองรูปแบบนี้ base จะเป็นทีม Hyper Carry เหมือนกัน แต่แบบทั่วไปจะใส่ตัว Sustain เข้าไปในทีม ส่วนแบบ All In ก็ตามชื่อเลยครับ จะเป็นการถอด Sustain ออก และใส่ตัวละครที่สามารถ buff Phainon เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัว เพื่อเร่งให้ Phainon เข้าโหมดร่างทองได้อย่างรวดเร็วและ damage ที่แรงมากขึ้นนั่นเอง ที่ทีมรูปแบบนี้สามารถเล่นได้ก็เพราะว่าโดยปกติแล้ว Phainon จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในโหมดร่างทอง ซึ่งมันจะกลายเป็นเหลือแค่เขาคนเดียวในสนาม เลยทำให้คนในทีมจะไม่มีการโดน damage ใดๆเลย แต่ข้อควรระวังก็คือช่วงเวลาก่อนที่จะแปลงร่างนี่แหละ ถ้าเพื่อนไม่ตายก็ดีไป แต่ถ้าตายขึ้นมาภาพเปลี่ยนเลยครับ ก็ต้องรีแล้วเริ่มใหม่อะไรกันไป หลังจากที่รู้รูปแบบแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวละครกันบ้างสำหรับตัวละครประเภท buff ก็จะเป็นพวกซันเดย์โบรเนีย ทิงหยุน อาร์ เอ็ม ซี สปาร์เคิลโรบิน หรือทิบบี้ ได้หมดเลยครับ ยิ่งเป็นตัวละครที่สามารถเร่ง action ได้ก็จะดีมากเลย ส่วนตัว sustain สำหรับคนที่อยากใส่ก็สามารถใช้เป็นหัวหัวกาลาเกอร์ ลิงหรือตัวอื่นๆก็ได้ครับ ขอแค่คนในทีมไม่ตายก็พอสำหรับทีมงบน้อยก็จะเป็นทีมที่ใส่ Phainon โบรเนีย อาร์ เอ็ม ซี และทิงหยุนสำหรับคนที่อยากใส่ sustain ก็สามารถถอดคนใดคนหนึ่งออกแล้วเปลี่ยนเป็นกาลาเกอร์ก็ได้ครับ ความเห็นส่วนตัว ผมมองว่า Phainon เป็นตัว damage ที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ แต่ข้อควรระวังก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลย ว่าหากคุณเล่นทีมที่ไม่ใส่ตัว sustain เลย มันก็จะมีความเสี่ยงที่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งตายได้ แต่ถ้าคุณยอมรับมันได้ก็จัดไปครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมแบบไหนก็เล่นแบบที่ตัวเองสนใจได้เลย ส่วนถ้าใครสงสัยว่า Lightcone ควรเปิดไหมสำหรับผมผมมองว่าถ้าชอบก็เปิดครับ มันดีสำหรับตัว Phainon นั่นแหละ แต่ถ้าไม่อยากเปิดก็สามารถใช้ของ Herta Shop ได้ครับส่วนถ้าใครสงสัยว่า Phainon คุ้มค่าพอที่จะเปิดไหม ผมคิดว่าถ้าขาดตัว damage ผมค่อนข้างเชียร์ครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวละคร Phainon ถ้าจะให้ full potential มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันจะต้องมีการเรียง speed และการจัดทีมที่พร้อมระดับหนึ่งถึงจะดึงประสิทธิภาพสูงสุดของ Phainon ได้ แต่ต่อให้ไม่ทำมันก็เล่นได้นะครับ ผมพูดในแง่ของการเอาไปเล่นใน end game เฉยๆ ถ้าถามว่าตัวละครมันเก่งไหม ผมบอกเลยว่าเก่งมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Phainon แบบลิงๆฉบับงบน้อย ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาจะมาตอบนะ สุดท้ายนี้เปิดตัวที่ตัวเองชอบนะครับ นี่คือการขายก่อนจะสายเกินไป แล้วเจอกันใหม่ตัวต่อไป